สวัสดีค่ะ พวกเราทีมโรงเรียนบ้านรำไทยกนกนาฏสอง วันนี้พวกเราจะมานำเสนอจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผ่านการแสดงชุด ยอยศอโยธยา วิถีชีวาสู่นคราสิรินธร ซึ่งการแสดงของพวกเราแบ่งออกเป็น สาม ช่วง ในช่วงแรกจะกล่าวถึงบูรพกษัตริย์ที่สำคัญของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่ทรงมีพระปรีชาสามารถ และก่อกำเนิดกรุงศรีอยุธยา นั่นก็คือสมเด็จพระเจ้าอู่ทอง และในช่วงที่สอง เราจะนำเสนอให้เห็นถึงวิถีชีวิต รวมไปถึงหัตถกรรมที่สำคัญของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้แก่ ปลาตะเพียน หม้อดินเผา ดอกสโหนประดิษฐ์ อีกทั้งอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เช่น โรตีสายไหม และก๋วยเตี๋ยวเรือ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันอย่างแน่นอนค่ะ ในช่วงที่สาม เราจะกล่าวถึงสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ผู้ซึ่งเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูคีตนาฏศิลป์ อันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมให้คงอยู่สืบไป
เอิงเอิงเอย ขับลำนำคำขานจากกรุงเก่าร้อยเรื่องเล่าร้อยคำล้ำลาคา แผ่นดินทองน้ำสี อยุธยา สดับเถิดเรื่องก่อนการมานานปี อยุธยาครั้งเก่าของเราพอง อู่ทองสร้างเสกเป็นกรุงศรี บูรพกษัตราทรงพระบารมีพระวีรกรรมเป็นที่ตรึงตราใจเอ่ยเอ่ยเอ่ย
จากอิฐเก่าๆเพียงก้อนเดียว บันทึกเรื่องราวผ่านกาลเวลา เล่าขานได้ไม่รู้สิ้น
โอ้ ถิ่นเรานี้แสนสุข
ถิ่นเรานี้แสนสุข
อยุธยาไรทุกข์แสนสุขอุราเอ่ย
อยุธยาไรทุกข์แสนสุขอุราเอ่ยชุ่มด้วยน้ำไหลผ่าน
ชุ่มด้วยน้ำไหลผ่าน
สามสายน้ำงามตระการแสนชื่นบานเอ่ย
สามสายน้ำงามตระการแสนชื่นบานเอ่ยข้าวสวยเต็มทุ่ง
ข้าวสวยเต็มทุ่ง
เก็บเกี่ยวรวงเต็มยุงไม้มุงหากินเอ่ยเก็บเกี่ยวรวงเต็มยุงไม้มุงหากินเอ่ย
ทุกชีวิตเราแสนสุขสำราญทุกชีวิตเราแสนสุขสำราญละเล่นพื้นบ้านหาเฮ ร้องรำเที่ยวเตรสุขใจ วิธีของเราแสนสุขหรือไทยวิธีของเราแสนสุขหรือไทยละเล่นครึ้มใจสุขสม ขอมาชื่นชมทั่วกัน ปลาตะเพียนไปลานสารภูแควนเปลให้ลูกนอนชมมีหม้อดินของกินนิยมตั้งกลมเล็กใหญ่มากมี ที่คลองสระบัวนั้นเป็นวิธีทำหลายร้อยปีน่าชมน่าใช้ดอกไม้สโนประดิษฐ์ ช่างคิดน่าชมใช้สอย มีโรตีรสดีอร่อยลองชิมสักหน่อยแสนชุ่มคอก๋วยเตี๋ยวเรือเราก็อร่อยจริงหนอขอเชิญแม่พ่อมาชิม มากมายหลายภูมิปัญญาสืบสานกันมาวิถีชุมชนหัตถกรรมล้ำเลิศชวนยนต์เชิญท่านเที่ยวชมสุขใจ
อิฐเก่าก้อนนี้เป็นสิ่งยืนยันถึงหลักฐานของวัฒนธรรมหรืออารยธรรมที่ปรากฏให้เห็นในปัจจุบันด้วยพระบารมีของบูรพกษัตริย์ชาติไทยผ่านกาลเวลาสู่ราชวงศ์จักรีด้วยน้ำพระทัยของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงแผ่พระเมตตามาอุปถัมภ์ค้ำชูคีตนาฏศิลป์ไทย อันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมให้กับคนไทยได้รักษา และส่งต่อวัฒนธรรมไทยให้เจริญรุ่งเรืองสืบมา
พระคุณสิ่งใด ยิ่งใหญ่เทียบเท่า พระเทพของเรา ทรงสร้างสืบสาน มรดกวิทยา มาแต่โบราณร้องรำเพลงการพระทรง
มชู งานศาสตร์งานศิลป์ทุกถิ่นท้องที่ ด้วยพระบารมี จึงมีคงอยู่ เอกองค์ศิลปิน นามระพินไทยรู้ ให้ไทยเราอยู่ ดำรงคงไทยขอ อังพิวาทประกาศพระเกียรติก้อง ชาวไทยทั้งพ้องวันทานบไหว ขอตามรอยพระบาทรักษาสินไทย เทิดพระองค์ไว้ ทรงพระ เจริญ